งาน Economic ไทย สนับสนุนโดย
Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพเวอร์ชั่นใหม่เข้าใจคุณมากกว่าเดิม King Power เมืองไทยประกันชีวิต อยากโอนเงินไปต่างประเทศก็ง่าย ราวกับวาร์ปได้ กับกรุงไทยวาร์ปบริการโอนเงินต่างประเทศอัจฉริยะ ผ่านแอปกรุงไทย Next แอปธนาคารเดียวได้เรทแลกเงิน สุดพิเศษถึง 31 สิงหาคมนี้
16:38 นาทีนะครับ ช่วงที่ 2 ของรายการส่องเศรษฐกิจนะครับ คุณสิริวัลอยู่ในสายแล้วนะครับ คุณสิริวัลมีอะไรจะเล่าให้เราฟังวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวจะเล่าให้นิดนึงเพราะว่าเบรกที่แล้วเราคุยกันค้างไว้ถึงเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดที่มันรุนแรงมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะในอาเซียนเนี่ยหลายประเทศก็กลายเป็นศูนย์กลางของการระบาดไปแล้วนะคะก็วันนี้มีรายงานเรื่องของการ มีรายงานของ ADB นะคะธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งเอเชียเนี่ยเขาพูดถึงสถานการณ์คาดการณ์เศรษฐกิจของแต่ละประเทศนะคะเขาก็บอกว่าของอาเซียนเนี่ยในปีนี้นะคะก็ คาดว่าจะ ขยายตัวเนี่ยต่ำกว่าที่คาดการเอาไว้นะคะก็บอกว่าปีนี้ของอาเซียนน่าจะขยายตัวแค่ประมาณ 4% เองนะคะลดลงจากที่เขาคาดไว้ครั้งแรกก่อนหน้านั้นน่ะคาดว่าอาเซียนเนี่ยจะโตประมาณ 4.4% นะคะเพราะว่าการระบาดของโควิดรอบใหม่เนี่ยนะคะทำให้หลายประเทศเนี่ยมีการล็อกดาวน์นะคะล็อกดาวน์เป็นเวลามากกว่า 14 วันอย่างของไทยก็เพิ่งจะประกาศล็อกดาวน์ไปในพื้นที่ 13 จังหวัดนะคะก็ไม่รู้ว่า 14 วันเนี่ยจะเพียงพอหรือเปล่านะคะแล้วก็ส่วนในปีหน้าเนี่ย ADB ก็คาดว่าเศรษฐกิจของอาเซียนเนี่ยน่าจะขยายตัวได้เพิ่มขึ้นจากปีนี้นะคะก็คาดว่าจะโตสักประมาณ 5.2% นะคะซึ่งอันนี้มันก็คล้ายๆกับที่หลายๆหน่วยงานพยากรณ์เศรษฐกิจเขาคาดไว้นะคะอาทิตย์ที่แล้ว World Bank เขาก็บอกว่าเศรษฐกิจของอาเซียนแล้วก็หลายประเทศในอาเซียนเนี่ยนะคะจะขยายตัวกว่าคาดนะคะแต่ว่าของไทยเนี่ยจะขยายตัวต่ำสุดนะคะสัปดาห์ที่แล้ว World Bank เขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเศรษฐกิจไทยปีนี้น่าจะโตแค่ประมาณ 1.4% เท่านั้นเองนะคะแต่ว่าหน่วยงานของรัฐบาลเนี่ยก็บอกว่าน่าจะโตสักประมาณ 1.8 อะไรประมาณเนี้ยนะคะก็สถานการณ์มันก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะตอนนี้ก็คนในประเทศเขาก็เป็นห่วงกันนะคะในเรื่องของการล็อกดาวน์เนี่ยจะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นจริงหรือเปล่านะคะเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยคือการล็อกดาวน์เนี่ยก็แค่ห้ามคนเดินทางใช่ไหมคะออกจากบ้านแล้วก็มีเวลาเคอร์ฟิวนะคะ 3 ทุ่มถึงตี 4นะคะแล้วก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยในพื้นที่ 13 จังหวัดควบคุมสูงสุดเนี่ยก็ขอความร่วมมือให้ประชาชนเนี่ยอยู่แต่ในบ้านนะคะห้ามคือขอความร่วมมือให้อยู่ในบ้านเนี่ยในช่วงเวลากลางวันนะคะ work from home ก็อยากจะให้ work from home ได้ให้ได้มากที่สุดห้ามการเดินทางแต่ว่า การห้ามลักษณะนี้เนี่ยนะคะมันก็ยังมีความเป็นห่วงอยู่ว่าจะควบคุมการระบาดได้จริงหรือเปล่านะคะเพราะว่าตอนปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีการระบาดมีการติดกัน ในครอบครัวเดียวกันในบ้านเดียวกันนะคะก็หลายหลายภาคส่วนเขาก็บอกว่าอยากจะให้รัฐบาลเนี่ยมีการแยกคนติดเชื้อออกมาจากคนไม่ติดเชื้อนะคะอยากให้มีการตรวจแบบ ปูพรมเชิงรุกให้ได้มากที่สุดนะคะเพราะอย่างภาคเอกชนเนี่ยคุณสนั่นอังอุบลกุลนะคะประธานกรรมการหอการค้าไทยเนี่ยเขาก็บอกว่าอยากจะให้รัฐบาลเนี่ยแยกคนติดเชื้อออกมาจากคนที่ไม่ติดเชื้อมีการใช้ rapid test นะคะตรวจชุดตรวจโควิดเนี่ยตรวจปูพรมตรวจให้กับประชาชนให้ได้มากที่สุดนะคะเพื่อแยกคนออกจากกันไม่งั้นถ้าบ้านไหนมีคนอยู่รวมกันเนี่ยแล้วเขาติดเชื้อเนี่ยก็จะกลายเป็นติดเชื้อหมู่เพิ่มมากขึ้น
ก็ ติดเป็นบ้านๆไปไงคุณ
นะคะ ไม่คือจริงๆมันก็ควรจะแยกมันก็ควรจะแยกไงแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยเพิ่งจะอนุมัติให้ใช้
<laughs> ติดทีละบ้าน
Rapid Test เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองนะคะใช้สำหรับการ ตรวจสำหรับประชาชนทั่วไปก่อนหน้านั้นก็ให้ใช้ในสถานพยาบาลนะคะแล้วก็ คุณสนั่นเขาก็มองว่าเนี่ยการล็อกดาวน์เพิ่มขึ้นเป็น13จังหวัดเนี่ยนะคะก็น่าจะทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ย หยุดชะงักนะคะมีการปิดร้านรวงปิดกิจการเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยก็คาดว่าน่าจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยนะคะเสียหายวันละประมาณ 3,000 ถึง 4,000 ล้านบาทนะคะจากเดิมเนี่ยที่ล็อกดาวน์10จังหวัดเนี่ยก็น่าจะทำให้เศรษฐกิจเสียหายแค่ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 ล้านบาทนะคะถ้าล็อกดาวน์14วันไม่พอขยายเป็น1เดือนเนี่ยนะคะก็จะทำให้เศรษฐกิจเสียหายเนี่ยนะคะ 90,000 ถึง 120,000 ล้านบาทนะคะก็ส่วนนี้เนี่ย มันเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆนะคะก็อยากจะให้รัฐบาลเนี่ยนะคะเร่งเยียวยาประชาชนทุกกลุ่มทุกภาคส่วนที่ได้รับผลกระทบให้ครอบคลุมทุกภาคส่วนนะคะแล้วก็เงินกู้ครั้งใหม่ที่กู้มา 500,000 ล้านบาทเนี่ยแล้วรัฐบาลบอกว่าจะเตรียมเอาไว้ใช้กระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปลายปีนะคะหรือว่าไตรมาส 4เนี่ยนะคะหอการค้าเขาก็บอกว่าอยากจะให้เร่งออกมาใช้ตั้งแต่ช่วงไตรมาส 3นี้เลยนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดล็อกดาวน์ไปแล้วแต่ว่าไม่มีมาตรการช่วยเหลือประชาชนเลยเนี่ยนะคะก็จะยิ่ง เขาก็จะไม่หยุดออกจากบ้านไงก็ต้องออกไปทำงานไปทำค้าขายไปอะไรของเขาเนี่ยมันก็หยุดการแพร่กระจายของเชื้อไม่ได้จริงๆนะคะก็คล้ายๆกับ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็คาดว่าล็อกดาวน์ 13 จังหวัดเนี่ยก็จะทำให้เศรษฐกิจเสียหายเนี่ยไม่ต่ำกว่า 100,000 ล้านบาทนะคะก็เร่งให้รัฐบาลเนี่ยมีการใช้ชุดตรวจโควิดตรวจหาผู้ติดเชื้อโดยเร็วนะคะแล้วก็เร่งกระจายการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนโดยเร็วนะคะทีนี้ในเรื่องของการควบคุมดูแลชุดตรวจโควิดหรือว่า Rapid Antigen Test เนี่ยนะคะก็ ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหลังจากที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาจะให้มีการ ขึ้นทะเบียน Rapid Test นะคะแล้วก็ให้มีการขายสำหรับบุคคลทั่วไปเนี่ยในร้านขายยาเนี่ยนะคะก็เริ่มเห็นภาพของการที่มีการกักตุนเริ่มมีอะไรนะเขาเรียกว่า
หายหายอีกแล้ว
ขาใหญ่ในทุนเขาไปกว้านซื้อจากผู้นำเข้าคือในประเทศไทยเนี่ย
เพื่ออะไรเพื่อมาทำราคา
ก็ ในประเทศไทยเนี่ยเขาน่าจะมีผู้ผลิตได้เพียงเจ้าเดียวแล้วก็กำลังการผลิตเนี่ยน้อยมากนะคะจะต้องมีการนำเข้าทีนี้เนี่ยเมื่อมีการนำเข้าเนี่ยนายทุนเขาก็ไปกว้านซื้อมาจากผู้นำเข้านะคะเพื่อที่จะเอามาวางขายปลีกเนี่ยเอามากระจายขายแล้วก็ เท่าที่รู้เนี่ยนะคะเท่าที่ทราบมาเนี่ย มีคนรู้จักเขาเป็นผู้นำเข้าอุปกรณ์ทางการแพทย์แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นเจ้าใหญ่ไงเขาก็เป็นเจ้าเล็กๆเขาก็บอกว่าถูกนายทุนเนี่ยแย่งออเดอร์ไปหมดนะคะแล้วก็ทำให้ราคาขายส่งนะคะที่ผู้นำเข้าเนี่ยขายให้กับผู้ซื้อเนี่ยนะคะก็เริ่มปรับขึ้นแล้วนะคะแล้วก็เขาก็เกรงว่าเนี่ยราคาขายปลีกที่มาสู่ประชาชนเนี่ยจะแพงขึ้นนะคะเพราะว่าจากการที่เข้าไป survey อยู่ในเว็บไซต์แพลตฟอร์มออนไลน์ขายสินค้าเนี่ยเริ่มมีวางขายในแพลตฟอร์มต่างๆแล้วแต่ว่าราคาเนี่ย
แล้วราคามันแพงอืม
แพงค่ะราคาอยู่ที่ประมาณแบบ400 up อาจจนถึงเกือบ 1,000 ต่อชุดนะคะมันก็ยังแพงอยู่นะคะก็เลยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีกระแสสังคม
อืม เดี๋ยวเทีย บกับราคาที่เขาขายปกติมันเท่าไหร่อะฮะ
ไม่ทราบเลยอ่ะคือเท่าความรู้เดิมนะคะเท่าที่ทราบเนี่ยมีคนบอกว่าประเทศไทยเนี่ยผลิตได้เองแล้ว ก็วางขายชุดละประมาณ250นะคะแต่ว่าอันนี้คือต้องไปเช็ค
อืม
ไปเช็คอีกทีนึงไม่รู้ว่าจริงไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่านะคะอันนี้จากการที่มีคนเล่าให้ฟังแต่ว่าราคานำเข้าเนี่ยมันแพงกว่าเยอะนะคะก็มีประชาชนเขาเรียกร้องว่าอยากจะให้กระทรวงพาณิชย์เนี่ยมาคุมราคา
อืมโอเค
Rapid Test นะคะก็อยากจะให้คุมราคาไม่ให้มันสูงเกินไปทีนี้ในส่วนของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะคะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาก็บอกว่าเรื่องของการคุมราคาเนี่ยนะคะกระทรวงพาณิชย์เนี่ยมีกฎหมาย ว่าด้วยราคาสินค้าและบริการพ.ศ. 2542 ที่จะดำเนินการคุมราคาสินค้าได้อยู่แล้วนะคะถ้ายังจำกันได้เนี่ย เมื่อปีที่แล้วนะคะช่วงที่โควิดระบาดแรกๆเนี่ยกระทรวงพาณิชย์ก็เอาหน้ากากอนามัยทางการแพทย์นะคะมาเป็นสินค้าควบคุมแล้วก็กำหนดราคาขายสูงสุดไม่เกินชิ้นละ 2.50 บาท นะคะแต่ทีนี้เนี่ยในส่วนของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยถ้าจะดำเนินการคุมราคานะคะก็คือจะต้อง หารือกับกระทรวงสาธารณสุขก่อนนะคะเพราะว่าเขา เป็นหน่วยงานที่ดูแลในเรื่องของอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยกระทรวงพาณิชย์เขาไม่มีความรู้ไม่มีข้อมูลใดๆเลยนะคะกระทรวงพาณิชย์บอกว่าจะต้องคุยกับอย.นะคะแล้วก็ถ้าอย.จะว่ายังไงอยากจะให้คุมราคาหรืออะไรก็บอกมานะคะแต่ว่าอย.เนี่ยจะต้องเป็นคนกำหนดราคามาก่อนว่าอยากจะให้คุมราคาเท่าไหร่แล้วก็จะต้องส่งข้อมูลต่างๆมาให้กระทรวงพาณิชย์ด้วยนะคะทั้งในเรื่องของการนำเข้าผู้นำเข้านะคะปริมาณการนำเข้าต้นทุนการนำเข้าทุกสิ่งทุกอย่างข้อมูลด้านการค้าเนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยกระทรวงพาณิชย์เขาไม่มีอยู่เลยนะคะมันไม่เหมือนกับสินค้า
คือพูดง่ายๆกระทรวงพาณิชย์รอให้อย.โทรมาหาใช่ไหมฮะ
ทั่วๆไป ก็ไม่ใช่ให้โทรมาหาสัปดาห์ที่แล้วเขามีการคุยกันอยู่กับอย.
อ๋อโอเคคุยกันแล้วนะอ่า
แต่ว่า ยังใช่คุยกันแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เป็นการตัดสินใจขั้นสุดท้ายร่วมกันว่าจะต้องทำอะไรยังไงตอนนี้ก็คือเป็นช่วงของการเก็บข้อมูลหาข้อมูลกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ในเรื่องของการคุมราคาเนี่ยนะคะคุณจุรินทร์เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่อยากจะคุมราคานะคะเพราะว่าถ้าคุมราคาต่ำเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้ผู้นำเข้าเนี่ยไม่อยากจะนำเข้าเพราะว่านำเข้ามาแล้วอาจจะไม่คุ้มทุนนะคะถ้าเกิดไม่มีการนำเข้าเนี่ยก็จะทำให้สินค้าขาดแคลนนะคะก็จะยิ่งแบบหาซื้อยากไปอีก
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแก้ปัญหางี้ได้ไหมว่ารัฐบาลนำเข้าเองอะ
ยังอย่าพึ่งอันนั้นเรายังไม่ทราบนะคะว่าเขาจะยังไงนะคะแต่ว่าที่กระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาก็บอกว่าคุณจุรินทร์เขาก็บอกว่าอยากจะให้อย.เนี่ยเป็นคนนำเข้ามาแล้วก็เอามาขายให้กับประชาชนในราคาถูก
อืม อืมอืมอืม
นะคะหรือไม่ก็ให้สำนักงาน อะไรนะหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยหรือว่าสปสช.เนี่ยให้นำเข้ามาแล้วก็เอามาแจกฟรีให้กับประชาชนเพราะว่าเขามีงบประมาณที่จะดำเนินการได้
อืมอืม อืม
นะคะแต่ว่าสองหน่วยงานนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะดำเนินการแบบไหนนะคะ
อืม
ก็อยู่ก็ต้องเดี๋ยวจะไปรอตามข่าว
คือเป็นเรื่องการประสานงานของราชการในรัฐบาล
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าประชาชนเนี่ยเขามองว่าถ้าเกิดจะต้องมาซื้อชุดตรวจเองเนี่ยนะคะแล้วก็
คือเดี๋ยว
ที่มันแพงเนี่ยก็ถือเป็นการผลักภาระให้ประชาชนมากเกินไป
เดี๋ยว เดี๋ยว ผมขอ แสดงความเห็นนิดหนึ่งได้ไหม คือประเทศอื่นเนี่ย รัฐบาลเขาตรวจไปเลยอ่ะ
ใช่ถูกถูก
เขาไม่ได้
ถูกถูก คืออย่างประเทศอื่น
มา ยึกยักกันว่าต้องซื้อให้ประชาชนซื้อถูก่แพงเนี่ยรัฐบาลเป็นคนตรวจรัฐบาลเป็นคนซื้อ
ใช ใช่ ก็ ไม่รู้อะรัฐบาลนี้ <laughs> ก็คืออย่างบางประเทศเนี่ยในยุโรปเนี่ยนะคะรัฐบาลเขาก็อุดหนุนนะคะแล้วก็อุดหนุนเรื่องของ ไอ้เรื่องไอ้ชุดตรวจเนี่ยแล้วก็ขายเพียงแค่ประมาณ1ยูโรให้กับประชาชนได้มีโอกาสซื้อแต่รัฐบาลไทย วิธีการดำเนินการของเขาเนี่ยเป็นยังไงก็ยังไม่ชัดเจนนะคะว่าเขาจะทำยังไงได้ข่าวว่าเพียงแค่ว่าจะให้ประชาชนเนี่ย สามารถตรวจโดยใช้ชุดตรวจโควิดอันนี้ได้เอง rapid test ได้เองแต่ว่ายังไม่รู้ว่ารัฐบาลจะ subsidy หรือว่าจะอุดหนุนยังไงได้บ้างจะซื้อมาแจกฟรีให้ประชาชนหรือยังไงเพราะว่าประชาชนเขาก็บอกว่า
คือผมว่ามันเป็นหน้าที่รัฐบาลตรวจน่ะ
มันเป็นเออ
คือคุณไปซื้อมาแล้วคุณมาตรวจหรือคุณซื้อแจกก็ได้มันไม่ใช่หน้าที่รัฐประชาชนต้องไปซื้อประเทศอื่น
ใช่ใช่ ประชาชน
ประเทศอื่นเขาตรวจคุณไป
ใช่
ดูเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ปริมาณตรวจในสหรัฐนะฮะ ไม่
อย่างที่กวางโจวเมื่อเร็วๆนี้ที่เขาเพิ่งจะมีการล็อกดาวน์กันไปอ่ะ
อืม
รัฐบาลก็ตรว
อืม
จเชิงรุกเลยให้กับประชาชนโดยที่ประชาชนไม่ต้องมาซื้อชุดตรวจเองหุรืออะไรเอง
เออ ค ณดูจำนวนการตรวจในสหรัฐนะทั้งหมดที่ตรวจไป517ล้านครั้ง517 ล้าน 822,496 ครั้งประชากรมี 3ล้าน333ล้านตรวจไป 517 ล้าน
อืม อืมอืม อืม อืม อืมอืม
คือตรวจทุกคนคนละสองรอบ
อืม มาก สองครั้งใช่ใช่
<laughs>
ใช่แล้วอย่างเงี้ยคือคนหนึ่ง
เมือง เมืองไทยนะคนไทยต้องซื้อชุดตรวจเองต้องซื้อวัคซีนฉีดเอง
ใช่ถูกต้องอันนี้คือเป็นประเทศที่มีระบบสาธารณสุขดีที่สุดในโลกประเทศหนึ่งเลยนะจากการที่หลายๆประเทศเขาเยินยอประเทศไทยมาในช่วงที่คุมโควิดอยู่ในครั้งแรกเนี่ย
อืม อืมถ้าจำได้ไหม
ใช่ไหม เออ
มีรูปคุณเมอร์เคิลนะ นายกรัฐมนตรีเยอรมันนะยกมือไหว้ใช่ไหมบอกว่าเมืองไทยติดโควิดน้อยเพราะว่าไม่สัมผัสกันใช่ไหมยกมือไหว้นะ
อ่าอ่า ใช่ใช่ใช่
ประเทศตะวันตกก็ยกมือไหว้กันไหนตอนนี้เขาไม่รู้จะยกอะไรไหว้แล้วเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ อืมไม่คือน่าจะเป็นความไม่รู้ว่าเป็นความล้มเหลวหรือเปล่าหรือเขาเรียกว่าอะไรยังไงหรือว่าผิดพลาดหรือว่าอะไรไม่รู้อ่ะ ถึงทำให้สถานการณ์ในประเทศไทยมันมาไกลได้ขนาดนี้แล้วก็
คือผมอยากจะสรุปว่าประเทศไทยเป็นสังคมศรีธนญชัยหรือเปล่า
อืม
คือพอถึงเวลานี่ก็ใช่ไหมเขาแจกที่เท่าแมวดิ้นตายก็เอาแมวผูกเชือกแล้วก็ตีแมวดิ้นไป
อืม อืมอืมอืม
<laughs> เลยได้ที่หลายร้อยไร่อะไรเงี้ยกว่าแมวจะตายซึ่งมันหนึ่งทรมานสัตว์ด้วยสองเนี่ยมันเป็น
อืมอืม อืม อืม
สังคมที่ ใช้ยังไงอะความปลิ้นปล้อนเอาประโยชน์
ตลบตะแลง
เออ หรือเปล่า ในขณะที่ผู้คนเดือดร้อนล้มตายนะคุณ
เอ๊ะ <laughs>
ผมเห็นด้วยหมดเลยนะกับที่คุณสนั่นคือคุณสนั่นเป็นรุ่นพี่ผมนะก็
ใช่ อืม ค่ะค่ะ
<laughs> พี่สนั่นเนี่ยเป็นรุ่นพี่
ค่ะ
AFS ผมเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะเห็นด้วยหมดเลยนะแต่ว่า
ค่ะ อืมอืม
มันรัฐบาลทำได้ป่ะตอนเนี้ยคือไปลุกเชิงลุกตรวจเนี่ยเอาอะไรมาตรวจอันที่หนึ่งสองเนี่ยให้แยกคนแยกแล้วไปไว้ไหนนะฮะเพราะว่าโรงพยาบาลก็ไม่มีที่อยู่แล้ว
อืม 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 อืม
นะฮะ
อืม
คือเห็นด้วยหมดเลยว่ารัฐบาลควรจะทำอ่ะแล้วรัฐบาลทำได้ไหมอ่ะ
นั่นน่ะสิเขาทำได้ไหมคะถ้าทำได้สถานการณ์มันคงไม่มาไกลขนาดนี้ไหม
อืม อืมแล้วไอ้เรื่องการล็อกดาวน์นะคุณไปดูนะประเทศออสเตรเลียนิวซีแลนด์แม้กระทั่งประเทศอังกฤษนะฮะสหรัฐเองก็ตามสหรัฐซึ่งคนฝรั่งมันไม่ค่อยยอมอะไรเนาะคนอเมริกันเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะใช่ใช่อืมอืม
ตอนล็อกดาวน์ในนิวยอร์กคุณเห็นไหมเขาห้ามออกจากบ้านเลย
อืม อืมอืม
อินโดนีเซียหรือเปล่าที่เพิ่งเร็วๆนี้ยอมให้เด็กออกจากบ้านน่ะก่อนหน้านี้ไม่ให้เด็กออกจากบ้านเลยคือนั่นคือล็อกดาวน์นะ
อืม อืมอืม อืมอืม
ไอ้การที่บอกว่าเคอร์ฟิวเรามันไม่ใช่ล็อกดาวน์อ่ะคุณตอนนี้มันล็อกดาวน์ที่ไหนอ่ะคุณก็ยังออกจากบ้านได้ใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ใช่ใช่ถูกถูกค่ะเออก็ไม่รู้อ่ะก็อยากจะให้สถานการณ์มันผ่านไปโดยเร็วนะคะแต่ว่าข้อจำกัดคือวัคซีนที่มันยังไม่มาเนี่ย แล้วมันก็
อืม อืม
ฉีดฉีดคือคนน่ะอยากฉีดอยากฉีดมากแต่ว่าไปลงทะเบียนที่ไหนก็โดนเลื่อนโดนเลื่อนอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้แต่บางทีเปิดให้ลงทะเบียนก็ลงไม่ทันอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันก็ยังมีความอย่างนี้อยู่อ่ะ
อืม อืม
แล้วแบบจะให้ป้องกันการแพร่ระบาดก็
แล้วประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในโลกที่คนต้องไปเสียตังค์ฉีดวัคซีนเองที่จะบอกว่า
ไม่รู้จะทำได้แค่ไหน ใช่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 
สิงคโปร์เนี่ยเสียตังค์ฉีดวัคซีนเองเนี่ยเขาไปฉีดซิโนแวคเพราะว่า อย่าลืมว่าสิงคโปร์เป็นคนจีนนะหนึ่ง
ใช่ อืมอืมอืม
สองเนี่ยเขาอาจจะเชื่อประเทศจีนมากกว่าสองเนี่ยซิโนแวคที่เขาฉีดเองที่บอกเสียตังค์เนี่ยเขาเสียตังค่าฉีดแต่ค่าวัคซีนเนี่ย
อืม ค่ะ
ฟรี
อ๋อ
รัฐบาล มีสต็อกซิโนแวคอยู่บอกว่าใครไปลงทะเบียนขอฉีดวัคซีนซิโนแวคที่คลินิกเอกชนเนี่ยไปเสียค่าฉีดโดยคลินิกเขาคิดค่าฉีดเหมือนกับค่าบริการทางการแพทย์แต่ว่าเวลาจะฉีดเนี่ยไปเบิกซิโนแวคจากรัฐบาลฟรี
อืมอืม อืมอืม อืม อืม อ่าค่ะ
นะฮะ
อืม
ส่วนประเทศไทยนี่เสียตังค์หมดเลยคือคนเนี่ยตอนนี้พูดง่ายๆของเสียขึ้นสมองอะนะฮะโดยเฉพาะยิ่งผมก็ยังไม่เห็นความจำเป็นว่าคนจำนวน
ค่ะ
80% ของประเทศยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยแต่จะเอาช็อตที่3มาฉีดให้บุคลากรทางการแพทย์ซึ่งจำนวนติดเชื้อเนี่ยแค่ 0.91% ซึ่ง
อืม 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 อืม
ถ้าไปดูนะฮะในการ
อืม
ไปดู Straits Times อ่ะเขารายงานข่าวอันนี้แล้วคนสิงคโปร์เข้าไปคุยกันเขาบอกว่า
อืม อืม
0.91% นี้มันดีมากเลยอ่ะ คือมันน้อยมากสองเนี่ยนะผมก็สงสัยว่าบุคลากรการแพทย์เนี่ยติดได้ยังไงติดเชื้อยังไงติดที่ไหน
อืม อืม อืมอืม
ติดที่บ้านติดจากเพื่อนหรือติดที่โรงพยาบาลติดที่โรงพยาบาลติดที่ไหน
อืม เขาก็ติดจากที่ทำงานนั่นแหละเขาก็ติดจากที่ทำงานนั่นแหละ
ติดที่ไหน ติดในห้องผู้ป่วยหรือเปล่าติดในห้องผู้ป่วยนี่คุณจะใส่ชุด
อืม
PPE แล้วคุณติดได้ยังไงแสดงว่าชุดมันแย่หรือหมายถึงชุดไม่มีประสิทธิภาพหรือว่าคุณบกพร่องอ่ะหมายถึงชุดมีรูอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อืม อืม ไม่คุณยศสิริอย่าไปโทษหมอเลยเพราะว่าก็ไม่มีใครเขาอยากติดหรอกค่ะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยหมอ
อืมใช่ ใช่แต่หมายถึงคุณต้องโพรฟไงคุณต้อง
โรงพยาบาลรามาเนี่ย
ไปสืบสวนสิว่ามันติดได้ไงชุดมันไม่ดีหรือเปล่าถ้าชุดมันไม่ดีคุณก็ต้องเปลี่ยนชุดใหม่เพราะว่าคุณฉีดวัคซีนไปอีกกี่เข็มมันก็ป้องกันไม่ได้หรอกคุณ
อืม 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 มัน มันก็มันคือมันก็ต้องมีข้อผิดพลาดอยู่แล้วแหละ
อืม
การทำงานที่มันมีความเสี่ยงขนาดนั้นน่ะคือจะให้ตัวเองแบบว่า
อืม
completely 100% อย่างเงี้ยมันก็คงไม่ได้หรอกมันก็จะต้องมีแบบจุดบกพร่องจุดพลาดกันอยู่แล้วแหละทั้งที่แบบก็ไม่มีใครอยากพลาด
ป่ะอันนั้นเราคิดเองไงแต่ว่า มันเราคิดเองไงแต่ว่าผมคิดว่าเราต้องสืบสวนว่าชุดมันไม่มีประสิทธิภาพหรือเปล่าด้วย
อืม อืม อืม
มันต้องแก้ปัญหาที่ต้นจุดไงต้องคุณต้องไปสืบสวนว่ามันเกิดขึ้นได้เพราะอะไรไม่ใช่คุณนึกเอาเองว่าเออถ้าหมอตายหมดแล้วเราทำไงอะไรเงี้ยมันไอการนึกเอาเองนะการฉกฉวยผลประโยชน์การปลิ้นปล้อนการอะไรเงี้ยมันทำให้เราไม่สามารถแก้ปัญหาได้รู้ป่ะมันหมดเวลาแล้วอะความจริงคุยอีกชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะ
อืม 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 อืมอืม ค่ะค่ะ
<laughs> สถานีไม่ยอมนะก็
ค่ะ
วันนี้นะครับคุณสิริวัลพงษ์ไพโรจน์ผมยศศิริ มิตรไพบูลย์รายการส่องเศรษฐกิจลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รายการส่องเศรษฐกิจ โดยทีมงาน Economic ไทย สนับสนุนโดย
Mobile Banking จากธนาคาร